เราก็ทำการ test ทดสอบตัวปั๊ม Komatsu นะครับของ PC 35R8 เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเช็คตัวปั๊มตอนหน้ากันนะครับผม นี่นะ ตัว Komatsu ของเขานะครับผมครับ P2C01223 ฮะ อยู่ในตัว 30R8 นะครับผม อันนี้ก็อัตราไหลอันนี้แรงดัน เราก็ทำการ test ทดสอบครับ ก็ประมาณ 300 บาร์ครับผม อีกรอบหนึ่ง เราก็ test อีกรอบนึงฮะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะ ที่ 300 บาร์ ตัว PC 30R8 ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวปั้มช่วยครับผมครับว่าเขาขึ้นเท่าไหร่ ปั้มช่วยนี่ก็ใช้อยู่ประมาณสัก 205 บาร์ผม อันนี้ 150 แล้ว 170 ก็ขึ้นได้อยู่ประมาณ 170 นะครับผม 180 ตัวปั้มช่วยตัวนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยน นี่ก็เป็นตัว PC 30R8 ครับผม